โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม SHAMAN KING Funbari Chronicle นะครับผม แหม ชื่อเกมนี่มันเรียกยากจริงนะ เรียกมา 3 คลิปแล้ว ยังไม่คุ้นสักทีนะครับ หลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิป การใช้ตัวละครตัวไหนนะครับ ในการเล่นช่วงต้นเกมนะครับ ในการฟาร์มStory Quest วันนี้ผมจะมารีวิวโหมดชาแมนไฟท์ให้ทุกคนดูกันนะครับ มันจะคล้ายๆโหมด Arena นะครับ แต่มันไม่ใช่แบบเจอผู้เล่นคนอื่นนะครับ แต่มันจะต้องปะทะกับ 3 ชาแมนนะครับ ตามหน้าจอเลยก็จะมีช็อกโกเลิฟ เต๋าเรน แล้วก็โฮโรโฮโรนะครับผมเป็นการสะสมแต้ม damage ต่อรอบนั้นๆนะครับ ซึ่งต่อวันเนี่ยเราสามารถลงได้ 3 ครั้งต่อวัน ผมลงไปแล้วรอบหนึ่งไปลองระบบดูนะ ปรากฏว่า damage ที่ผมทำได้ล่าสุดก็คือ 8637 จากทางด้านซ้ายมือนะครับผม ตอนนี้อยู่ rank F นะ แล้วมันมีขีดบอกว่าอีก 269,363 ถึงจะอัปเกรดเป็น rank E นะครับ ส่วนของแจกอันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันแจกตามอะไรก็ไม่รู้นะ อันเนี้ยไอเนี่ยมันยาวเป็นหางว่าวเลย <laughs> แต่ว่ามันจะมี list บอกนะครับว่าเราอยู่ rank ไหนจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมอยู่ rank F ก็จะได้ไอ้เจ้าเหรียญอันเนี้ยจำนวน 500 นะครับ แล้วก็ตั๋ว skip น่าจะเป็นตั๋ว skip ด่านนะ โอเค เป็นจำนวน 10 ตั๋วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีแค่ 5 นะครับ ไอ้เจ้าเหรียญพวกนี้มีแค่ 5 ซึ่งเหรียญเนี่ยเราสามารถเอามาแลกตั๋ว skip ได้ แล้วก็เศษชิ้นส่วนอัพตัวละครได้นะครับ เหมือนจะเป็นอัพดาวนะครับ ที่เป็นดวงโซอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหลายตัวละครเลยนะ แต่น่าจะเป็นเกรด2ดาวนะครับ สีน้ำเงิน ส่วนสีส้มเนี่ยจะสามารถอัพตัว 3 ดาวได้นะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันมีร่างไหนนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดูอย่างเต่าจุนนะครับ เต่าจุนจะมีร่างมัดผมปกติ แล้วก็ร่างปล่อยผมนะครับ แต่จำนวนแต้มที่ใช้เนี่ยก็คือเจ็บๆนะครับ 1,001 ต่อ 1 ชิ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันแลกได้สูงสุด 85 นะครับผม แลกได้ทีละ10ด้วยนะ ก็ลองฟาร์มดูกันได้ โอเคสำหรับเรื่องของแลกพอแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเริ่มประลองเลยแล้วกัน ทีมที่ผมเซตนะครับจะเป็นทีมนี้นะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยไม่ไหวเลยนะทุกคน เพราะว่า damage ที่เขาต้องการเนี่ยคือ 40,000 นะ 40,000 เป๊ะๆ แล้วดูทีมผมดิ <laughs> 30,955 แต้มนะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับ โหมดนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ปิด auto แล้วก็ ปิดระบบเพิ่มพลังไฟนะครับ เราจะเน้นท่าไม้ตายเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ ผมจะเลือกเป้าหมายโจมตีให้เป็นเจ้าโฮโลโฮโลแล้วกันนะครับ เพราะเจ้าโฮโลโฮโลเนี่ยจากที่ผมไปดูมานะ มันมี skill ตั้งโล่ได้ด้วย แต่เราจะไม่มีทางตีมันตายนะครับ จนกว่าจะครบรอบของมัน จะมีอยู่จำนวน 8 turn นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวให้น้องใช้ skill นี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ริวดาบไม้คือคุ้มนะครับผม ถ้าเกิดว่าเอาเจ้าตีหมู่มาเนี่ยได้เนี่ยมันเป็น unit อย่างเงี้ยอยู่กัน3ตัวนะครับ ก็คือผมก็จะให้เจ้าริวดาบไม้เนี่ยตีกระจายไปรัวๆเลย นี่ถึงจะพัน พันห้า 1,600แต่ก็ตีไปเรื่อย เหมือนโยของผมเนี่ยจะชนะถ้าเจ้าโฮโลโฮโลนะครับ เพราะว่า damage เป็นสีเหลืองทองนะครับ ทำไมมันตีไอ้ริวดาบไม้ผมตัวเดียวเลยวะ <laughs> โอเคช่างมันนะ เดี๋ยวผมจะฮิวริวดาบไม้ก่อนแล้วกัน กันตายไปก่อน <laughs> ช็อกโกแลตเหมือนจะมี debuff นะครับ ทำให้เราโจมตีเบาลงมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมเต็มร้อยนะ เพราะว่าผมเล่นจากที่ผมลองเล่นนะครับผม อย่าเพิ่งเชื่อผมมาก ดูของผมไว้แค่เป็นแนวทางก็พอ ตีกระจายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้โยได้ท่าไม้ตาย น้องได้ท่าไม้ตาย แต่ผมจะยังไม่ใช้แล้วกัน ผมจะฮิวเจ้าริวดาบไม้แก้ขัดไปก่อน มึงเปลี่ยนเป้ามาตีคนอื่นบ้างก็ได้นะ
オイラの番だな。
ตีโยบ้าง แต่ข้อดีของโยก็มีนะครับ เพราะว่า skill ที่ 3 จะเป็น skill การตั้งท่า counter attack นะครับ เมื่อโดนโจมตีมาก็จะโดนเคาน์เตอร์สวนกลับได้ โอเค เดี๋ยวเราตีไปเรื่อยก่อนนะ อันนี้น้องก็ได้ท่าไม้ตายเราใช้อัดไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ 43,000 นะครับ เรามีอีก 3 turn นะครับ เนี่ยดูจากซ้ายบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ 5/8 แล้ว เหลืออีกแค่ 3 turn เราต้องทำ damage ให้มากที่สุดนะครับผม มันจะคล้ายๆระบบ arena แหละ แต่เราจะไม่ได้เจอผู้เล่นคนอื่น เมื่อกี้เหมือนผมยิงพลาดปะวะ <laughs> เห็นไหมโฮโลโฮโลมันจะมี buff skill โล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นเพิ่ม damage มั้ง อันนี้ผมน่าจะเป็นล้าง debuff ผมไม่ชัวร์ เพราะนั้นเราจะใช้ skill นี้โจมตีไป โอเคริวดาบไม้ได้ท่าไม้ตายนะครับ นี่ เฉือนไป ขว้างเข้าไป ดูนะครับว่า damage เนี่ยจะถึงอย่างรอบแรกที่ผมลงหรือเปล่า เพราะผมลงไปได้ประมาณ 80,000 น่ะ โอเคแล้วตีเดี่ยวมั่งนะ <laughs> โอเคโยได้ทำให้ตาย โอ้น้องได้ทำให้ตายไวมากเลยอะ
オイラの番だな。
จัดไป
阿弥陀流。
เหลือแค่ turn เดียวนะครับ turn หน้า turn สุดท้ายแล้วนะ
逃がさない。
ดูซิว่าจะถึง
私だってやればできるんだから。
80,000 ไหมน่าจะถึงนะ ถ้าเกิดผมยิงห้ามไม่ตายครบอย่างนี้
お願い。コンチインプランシェット。そこまでです。ええ。
นี่ไง 4,300 โอ้ถึงนะครับ เพราะ wave สุดท้ายพอดี เคริวได้ท่าไม้ตาย ส่วนโยก็ โอเค ริวดาบไม้ก็จะมีการโจมตีแบบหลายฮิตหน่อย แต่เอาเข้าจริงๆก็จะรุนแรงพอๆกับการโจมตีแบบ AOE นะครับผม ถึงนี้ก็ 8,500 นะ แรงนะ ไม่ใช่ขี้ๆโอ้ 88,000 นะครับทุกคน <laughs> โคตรแรงอ่ะ คือเอาริวมาก็ไม่แย่นะครับ โอเค ครบ turn แล้วเห็นไหม มีเวลา 8 turn ท่ากวนจัด <laughs> โอเค สรุปทั้งหมดจะได้โบนัสด้วยนะครับผม เนี่ยจะมีโบนัส 11.0% นะครับ บวกไปอีก 10,000 แต้ม แล้วก็อะไรไม่รู้อีก 50% นะครับ สรุปคือตอนนี้ผมได้ point อยู่ที่ 99,000 นะ โห ถือว่าเยอะมากๆเลย ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเจ้าหินไว้อัพ level skill นะครับ แล้วก็อันนี้หินไว้อัพ EXP ตัวละคร อัพเวลตัวละคร ส่วนเหรียญนี้ที่อย่างที่ผมบอกนะครับ เอาไว้แลกแต้มของอีเวนต์นี้นะครับ ของระบบเนี้ยแหละ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 180,000 และอีก 16,900 9,605 แต้มก็จะอัพเป็น rank E นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลตามที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครมีธาตุอะไรชนะธาตุใครก็ไปกระทืบตัวนั้นนะครับ อย่างเมื่อกี้โยผมชนะธาตุเจ้าโฮโลโฮโลผมก็เลยเล็งที่เจ้าโฮโลโฮโลแม่งเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มีข้อมูลต่อผู้เล่นทุกๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมจ้าเน